ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีวางพวงมาลาแก่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุระเบิดและซุ่มโจมตีเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 เวลา 14 น.ที่วัดโคกยาคา ตำบลคลองใหม่ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพ อส.อนรงค์ระแก้ว เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอยะรัง ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กลุ่มคนร้าย กระจายกำลังเข้าก่อเหตุลอบวางระเบิด และซุ่มโจมตีชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจและอส.ขณะลาดตระเวนเส้นทางดูแลความปลอดภัย ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ จนเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยเหตุเกิดหน้าสำนักงานเทศบาลยะรังหมู่ที่ 3 ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรคติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพในครั้งนี้ด้วยและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพในครั้งนี้ด้วยสร้างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะและเวลา 15:30 น.ที่โรงพยาบาลปัตตานี ตำบลสบารัง อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่เด็กชายดานิชฮาเฮาะอายุ 3 ขวบ ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าจำนวน 3 จุด ในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีสะเก็ดระเบิดโดนบริเวณลำตัวขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บอีก 4 นาย คือ 10 ตำรวจโทสราวุธ สูสัน อายุ 29 ปี 10 ตำรวจตรีธนทัศน์โชคมาก อายุ 22 ปี 10 ตำรวจโทอิสมาแอนจิตหลังอายุ 32 ปี และ 10 ตำรวจตรีทวัฒน์เสนฤทธิ์อายุ 25 ปี ซึ่งทั้ง 4 นายมีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดและถูกยิง จากเหตุกลุ่มคนร้ายกระจายกำลังเข้าก่อเหตุลอบวางระเบิด และซุ่มโจมตีชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจและอส.ขณะลาดตระเวนเส้นทางดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ จนเป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของประชาชนและเจ้าหน้าที่ทั้ง4รายอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th